สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูอ้อนนะคะ คุณครูพรปวีพุทธวงศ์ค่ะ สำหรับวันนี้เรากลับมาพบกัน แปลกวันไปหน่อยนะลูก <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คุณครู ชนทิชาหรือว่าคุณครูบุ๋มขอแลกวันกับคุณครูนะคะ เนื่องจาก คอมพิวเตอร์ของคุณครูบุ๋มมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ ก็เลยขอแลกวันกับคุณครู ให้คุณครูมาสอนวันนี้แทน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ นักเรียนค่อยไปเรียนกับคุณครูบุ๋มแทนนะคะ ในเวลาเดียวกันนะลูก วันนี้เจอกันตอน สิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะ หิวข้าวกันหรือยังเอ่ย อย่าเพิ่งหิวนะลูก <laughs> นะ อดทนเอาแป๊บหนึ่งนะคะ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบใช่ไหมคะ อ่า เรียนด้วยกันแป๊บเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วค่อยไปทานข้าวนะลูก วันนี้เรากลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืม รายงานตัวกันด้วยนะคะ นักเรียนคงจะเห็นแล้วนะว่าคุณครูส่ง รายงานการบันทึกเช็คชื่อของนักเรียนด้วย นะคะใช่ไหม ใครที่ผู้ปกครองบอกแล้วบ้างเอ่ยว่าคุณครูส่งให้ดูแล้ว ใครที่เข้ามารายงานตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะ ระหว่างที่เราเรียนมาประมาณ สามสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ อย่าลืมนะคะ รายงานตัวเข้ามาลูก พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการ หาเลขที่ของตัวของตัวนักเรียนเองนะคะ คุณครูจะได้เช็คง่ายๆนะลูก บางคนนี่พิมพ์มาแต่ชื่อ ห้องอะไรเลขที่เท่าไหร่ คุณครูหาแทบตายแน่ นะคะ ช่วยกันหน่อย <laughs> นักเรียนมีตั้ง เก้าสิบ คนนะทั้งสามห้องนะคะ ช่วยคุณครูหน่อยลูก คุณครูตาลายไปหมดละ ทั้งเช็คชื่อนักเรียน ทั้งเช็คงานของนักเรียนด้วยนะคะอ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่เคยส่งงานเลยนะคะ ขอให้ส่งด้วยนะลูก เพราะว่าถ้าไม่ส่งเนี่ยนักเรียนจะไม่มีคะแนนเก็บเลยนะคะ เน้นย้ำนะคะ ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอเน้นย้ำนักเรียนด้วยนะคะ ให้ส่งงาน ถ่ายรูป ที่คุณครูบอกนะคะ จะมีงานแต่ละวิแต่ละชั่วโมงคุณครูสั่งภาระงานไปนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูป ถ้าเป็นแบบฝึกหัดก็ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดแต่ละหน้า ถ้าเป็นสมุดก็เขียน เขียนลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปลง ส่งลงในไลน์กลุ่มที่คุณครูตั้งขึ้นใช่ไหมคะ นะอย่าลืมส่งนะคะ เพราะว่าเป็นคะแนนเก็บให้กับนักเรียนด้วยนะคะ เพราะถ้านักเรียนไม่ส่งคุณครูเลย คุณครูก็ไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนให้นักเรียนเนาะ <laughs> นะคะ ช่วยกันหน่อยนะลูก สมัยนี้ตอนนี้เราเรียนกันแบบนี้นะคะ ก็ต้องอดทนเอาหน่อยนะลูก คุณครูก็อยากกลับไปสอนที่โรงเรียนเต็มทีแล้วเนาะ ไม่เจอกันเลยอ่ะ เจอกันแต่แบบนี้เนาะ อ้าว อย่าลืมนะคะ รายงานตัวกันมานะลูก พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ใต้โพสต์เลยนะคะ ตอนขณะที่คุณครูพูดเนี่ย นักเรียนก็พิมพ์โพสต์มาเลยนะลูก จะได้ไม่ลืมนะคะ เพราะบางคนบอกว่าหนูเข้าเรียนตลอดค่ะคุณครู แต่หนูลืมพิมพ์รายงานนั่นน่ะ นั่นแหละ เพราะว่านักเรียน พอถึงเวลานักเรียนนักเรียนไม่พิมพ์เลยอะ แล้วมันก็เลยลืมไปเลย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลานักเรียนคิดได้นักเรียนพิมพ์เลยลูก มันจะขึ้นต่อใครก็ช่างมันนะคะ เอาพิมพ์พิมพ์มาเลยลูก รายงานตัวมาค่ะ รายงานตัวกันเข้ามาเลย นะคะ สำหรับวันนี้วัน พฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคมใช่ไหมคะ วันอะไรเอ่ย วันสำคัญของ ประเทศไทยเราหนึ่งวันใช่ไหมคะ วันแม่แห่งชาติใช่ไหมลูก วันนี้กราบคุณแม่หรือยังเอ่ย ถ้าใครยังไม่ได้กราบคุณแม่ เดี๋ยวหมดชั่วโมงครูอ้อนแล้ว กลับไปกราบคุณแม่นะคะ กราบสวยๆนะลูก นะ ต้องรำลึกถึงพระคุณของคุณแม่เยอะๆนะคะ คุณแม่เป็นผู้มีพระคุณนะลูก นะ วันหยุดแต่ว่าเราไม่หยุดนะคะ เราก็ยังมาเรียนกันอยู่เนาะ เก่งมากลูก คุณครูชื่นชมนะคะ สำหรับนักเรียนที่เข้ามาศึกษาแล้ว สำหรับนักเรียนที่เข้ามารายงานตัวแล้ว ขอชื่นชมนะลูก วันหยุดแต่เราไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ หวังว่าคงจะมาเยอะกันแล้วเนาะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำเป็นคำตายนะคะ อ่า ใครเคยคิดว่าคงได้เรียนกันมาแล้วใน ชั้นประถมศึกษาปีที่สามใช่ไหม อ่า ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ก็จะเป็นการทบทวนให้กับนักเรียนนะคะ แต่คิดว่าคงจะมีพื้นฐานมากันแล้ว บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนเนาะลูก แล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วจะมอบหมายภาระงานให้นะคะ เอาไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะลูก
คำเป็นคำตาย สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับอักษรควบและอักษรนำกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับคำเป็นคำตายกันบ้างนะครับ น้องๆสงสัยไหมครับ ว่าคำเป็นคำตายเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนจำได้ไหมคะ ว่าครูให้การบ้านอะไรไป ครูให้กลับไปอ่านเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ ใช่แล้วค่ะจอย ทุกคนได้กลับไปอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูมีคำถามเพื่อเป็นการทบทวนที่นักเรียนได้อ่านมากันนะคะ มีใครรู้บ้าง ว่าคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดคือคำอะไร มีใครตอบได้บ้างคะ คำเป็นค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์ แล้วนอกจากนี้มีใครรู้อีกบ้าง ว่าคุณสมบัติของคำเป็นมีอะไรบ้าง
เป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กลมครับ
แต่เอคำเป็นมีตัวสะกดแค่นี้เหรอคะ ครูว่าน่าจะมีตัวสะกดมากกว่านี้นะคะ มีใครตอบได้บ้างเอ่ย มีตัวสะกดในมาตรา แม่เกย และแม่เกลค่ะ ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้แล้วยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาอีกด้วยนะคะ ครูคะ จอยสงสัยว่าทำไมถึงต้องผสมคำด้วยสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอาด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าสระอำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน และสระเอา มีเสียงตัวสะกดในมาตรา แม่กลม แม่เกย และแม่โกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ รู้จักกับคำเป็นกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นพี่จะสรุปให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า แม่ ปู สีซอ เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกลครับ เช่นคำว่า เสียง เวียนเทียน คุณ และสุดท้ายยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ และเอา เพราะมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กม แม่เกย และแม่เกิล เช่นคำว่า ใจ คำ น้ำไหล เกาเหลาครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับคำตาย เรามาร่วมสนุกโดยการทำกิจกรรมกบแสนสนกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลยครับ รู้จักกับคำเป็นกันไปแล้ว เรามารู้จักกับคำตายกันบ้างนะครับ
มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าลักษณะใด คือคำตาย คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ และไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ มีใครตอบครูได้อีกไหมคะ ว่าคำตายมีลักษณะอย่างไรอีก หนูค่ะ คำตายเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตรา แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ เก่งมากค่ะทุกๆคน
พิมพ์กับจอยเก่งกันจังเลยนะครับ แล้วน้องๆแหละครับ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นพี่จะทบทวนเรื่องคำตายให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และไม่มีตัวสะกดครับ เช่นคำว่า ดุ โปก กะทิ เฉอะแฉะ และเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบครับเช่นคำว่า ลูกนก มัด ภพชาติ อึดอัด ซุบซิบ ผักกาด เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่เรารู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว เราไปดูคุณครูนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคกันบ้างนะครับ ครูครับ เราจะนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคได้ไหมครับ
ได้สิคะท็อป ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากคำเป็นกันก่อนดีไหมคะ ดีค่ะ เริ่มจากคำว่า เสียง มีใครช่วยครูนำคำนี้มาแต่งประโยคได้บ้างคะ หนูค่ะ คุณพ่อชอบนอนกรนเสียงดังค่ะ เก่งมากค่ะปุ๊ก ต่อมาคือคำว่า เวียนเทียน หนูขอแต่งประโยคนี้ได้ไหมคะ ได้สิคะ แล้วจอยจะแต่งว่าอะไรล่ะ จอยจะแต่งว่า ชาวพุทธจะร่วมเวียนเทียนกันในวันเข้าพรรษาค่ะ คำต่อมา ครูอยากให้เป็นคำตาย จะใช้คำอะไรดีนะ
ผมช่วยคิดครับครู
ดีเลยค่ะท็อป ถ้าอย่างนั้นช่วยครูคิดคำเป็นมาสักสามคำสิคะ
ได้เลยครับคำว่ากะทิ อึดอัด และผักกาดครับ
ถูกทั้งสามคำเลยค่ะท็อป เอาละค่ะ ท็อปช่วยครูคิดคำตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นครูขอแต่งคำว่ากะทิก่อนนะคะ ซึ่งครูจะแต่งว่า คุณยายชอบรับประทานมะม่วงกับข้าวเหนียวมูนที่ราดน้ำกะทิค่ะ ใครจะช่วยครูแต่งสองคำที่เหลือบ้างคะ พิมพ์ขอแต่งทั้งสองประโยคได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ พิมพ์ขอแต่งว่า ถ้าใส่เสื้อตัวเล็กเกินไป จะทำให้อึดอัดและหายใจไม่ออกค่ะ ส่วนอีกประโยคก็คือ คุณแม่ชอบกินขนมผักกาดค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์
เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ในชีวิตประจำวันของน้องๆ มีการใช้คำเป็นและคำตายคำใดบ้าง ให้น้องๆยกตัวอย่างมาอย่างละสามคำนะครับ
เอาช่วยกันคิดหน่อยลูก
เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ ตัวอย่างคำเป็นเช่นเกาเหลา สีซอ และตัวอย่างคำตายเช่นลูกนก อึดอัดครับ สนุกไหมครับน้องๆ และความสนุกก็หมดไปพร้อมกับเวลานะครับ จำคำเป็นและคำตายกันดีๆนะครับ เพราะคาบหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับการผันคำ แต่เอ๊ะ แล้วสองเรื่องนี้จะเกี่ยวอะไรกับการผันคำ รอติดตามชมครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ้าวโอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ เรื่องคำเป็นคำตายใช่ไหมลูก อ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อ สำหรับคลิปวิดีโอที่ดูไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ความรู้กันเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าทีนี้เรามาสรุปกันนะลูกคำเป็นเอาคำเป็นก่อนนะลูก คำเป็นมีลักษณะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ คำเป็น เป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวใช่ไหมลูก ไม่มีตัวสะกดยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรเอ่ย หนึ่งก็คือคำว่าแม่ใช่ไหมคะ สระเสียงยาวใช่ไหมลูก สระแอใช่ไหมคะ นักเรียนลองออกเสียงนะคะสระเสียงยาวก็คือสระที่ออกเสียงลากยาวๆได้ใช่ไหมคะนักเรียนลองออกเสียงคำว่าแม่ดูนะ เวลาออกเสียงนะคะ สังเกตได้ว่าเวลาออกเสียงเราจะออกเสียงแล้ว เน้นเสียงต่อท้ายได้ยาวนะคะ แม่เห็นไหมลูก นักเรียนลองออกเสียงตามนะคะ แม่ เราจะออกเสียงได้ยาวเห็นไหมคะ อันนี้คือสระเสียงยาวนะลูก แม่ น่ะ มันจะออกเสียงได้ยาวเลยใช่ไหมลูก อ่าต่อไปคำที่สองคำว่าอะไรเอ่ย ปลาใช่ไหมคะ สระอาใช่ไหมคะ ปลา เราก็ออกเสียงอาได้ยาวใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสระเสียงยาวนะลูก อ่าปูก็เหมือนกันปู เห็นไหม เราออกเสียงได้ยาวใช่ไหมคะ เราก็เลยเรียกว่าเป็นสระเสียงยาวนะคะ อ่าไปดูกันต่อนะลูก มีตัวสะกดในมาตราแม่อะไรบ้าง มีแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และก็แม่เกิล นะคะ มีอยู่กี่แม่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม ให้นักเรียนจำง่ายๆก็คือ นมยวงนะลูก นอหนู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน แล้วก็งองูใช่ไหม จำง่ายๆเลยเลยก็คือนมยวง <laughs> มาตราตัวสะกดนะจำให้ดีนะ อ่ายกตัวอย่างเช่นคำว่าฟักทองเห็นไหมคะ ทุเรียนเนาะ ส้มนะคะ นักเรียนก็ออกเสียงยาวได้เหมือนกันฟักทองเห็นไหม ออกเสียงยาวใช่ไหมคะ ทองเนี่ย ทุเรียน ทุเรียนน่ะ ส้ม ยาวเลยใช่ไหมคะ อ่าต่อไปดูต่อไปนะคะ ผสมด้วยสระอำสระไอ ไม้มาลายสระไอไม้ม้วน แล้วก็สระเอาใช่ไหมคะ เอายกตัวอย่างเช่นคำว่าน้ำ ไฟ เหาใช่ไหมคะ เอาลองออกเสียงตามนะคะ น้ำ เห็นไหม ไฟ เหา นักเรียนจำจำไว้เลยว่าถ้ามันออกเสียงยาวๆได้แบบนี้คือคำเป็นนะคะ จำไว้นะคะ ถ้าคำเป็นคือออกเสียงยาวได้เห็นไหมลูก สังเกตเองนะคะ สังเกตนะลูก เอาต่อไปมาดู คำตายนะลูก คำตายก็คือคำที่ทำไมลูก มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรบ้าง กก กบ แล้วก็กดนะคะ มีอยู่สามแม่ใช่ไหม จำง่ายๆเลย ใครเป็นกบฏมันต้องตายใช่ไหมลูก ถ้าเป็นกบฏก็ต้องตายใช่ไหมคะ อ่า เป็นกบฏเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาติบ้านเมืองอย่างเงี้ย เราก็ต้องฆ่าให้ตายเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นคำตายนะลูก แม่กก แม่ กบ แม่กดนะคะ นักเรียนจำง่ายๆคือมันออกเสียงสั้นใช่ไหมลูก เวลาออกเสียงคือออกเสียงแล้วก็จบเลย ออกเสียงคำเดียวแล้วก็จบเลย นะลูก ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสุนัขเห็นไหม สุนัขมันออกเสียงยาวไม่ได้ใช่ไหมลูก มันไม่ใช่ออกเสียงว่าสุนัขอย่างนี้ไม่ใช่นะ สุนัขใช่ไหมคะ ยีราฟนะคะ ไม่ใช่ยีราฟอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ มะกรูด มะกรูดนะคะ มะกรูดนะลูก มะกรูด อ่าต่อไปนะคะ คำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ ไม่มีตัวสะกดเป็นสระเสียงสั้นก็คือสระที่ออกเสียง และเสียงครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะคะ เช่นกะปิ กระทะ เงาะ เห็นไหมคะ ออกเสียงนิดเดียวแล้วก็จบเลยเห็นไหม ไม่ได้ออกเสียงยาวเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม ถ้าเมื่อกี้ออกเสียงสระเสียงยาวเป็นคำเป็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าออกเสียงสระเสียงสั้นจะเป็นคำตายนะลูก จำให้ดีนะลูก นักเรียนสังเกตง่ายๆก็คือเวลานักเรียนอ่านแล้วออกเสียงสั้นหรือว่ายาวนะคะ ถ้าออกเสียงสั้นจะเป็นคำตายนะลูก แต่ถ้าออกเสียงยาวจะเป็นคำเป็นใช่ไหมคะ แล้วถ้ามันอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรบ้างนะ แม่กก แม่กบ แล้วก็แม่กดจะเป็นคำตายเนาะ ใครเป็นกบฏ มันต้องตายนะคะ ใช่ไหม แล้วก็ถ้ามันเกิด ถ้าเป็นแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล แล้วก็แม่กงจะเป็นคำเป็นนะคะ จำให้ดีนะลูก โอเค มีใครไม่เข้าใจอะไรอีกบ้างเอ่ย ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถพิมพ์สอบถามมาได้นะคะ ใต้โพสต์เลยนะลูก หรือว่า ถ้ายังไงนักเรียนก็กลับมาดู ย้อนหลังได้เรื่อยๆนะคะ ตลอดเลยนะลูก อ่า สำหรับวันนี้ก็ กินเวลาไปเยอะแล้วเนาะ สงสัยคงจะหิวข้าวกัน แล้วเนาะ <laughs> นะ ได้เวลาทานข้าวหรือยังเอ่ย อย่าลืมรายงานตัวนะคะ รายงานตัวมากันหรือยัง ไม่ใช่ว่าฟังครูอ้อนสอนเพลินนะคะ นะ อย่าลืมรายงานตัวนะคะ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ใต้โพสต์มาได้เลยนะลูก รายงานตัวกันมาเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะลูกนะคะ คิดถึงกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะลูก วันจันทร์ วันอังคาร แล้วก็วันศุกร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ลากันไปก่อนแล้ว แล้วพรุ่งนี้เจอกันคุณครูบุ๋มบิมแทนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ